ไปจุดอื่นกันต่อครับผมพอดีมี พี่ๆเขานอนกันอยู่นะเราก็ ไม่ได้ใช้เสียงนะเมื่อกี้นะครับเพื่อนนะเพราะว่าจุดนี้ก็น่าจะเป็น อ่ากำลัง ก่อสร้างแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะเพื่อนนะ จุดนี้นะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู อ่ารอยพุทธบาทนะครับผม ด้านบนนะครับไหนเราก็มาแล้วผมว่าขึ้นง่ายว่ะแป๊บเดียวถึงแล้วเพื่อนเฮ้ยตรงนี้ก็มีมีมีจุดชมวิวอีกเดี๋ยวให้ดู เราเดินไปดูด้านบนกันต่อ นี่ได้ยินเสียงกระรอกแล้วเพื่อน นี่อะไรอ่ะ ตั้งสวยนะ ตรงนี้ กลับท่านข้างใน เนี่ย ตรงนี้ เป็นอะไรอ่ะ พระบรมสารีริกธาตุเหรอเพื่อนๆใช่ไหม ไม่มีทางเข้าครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นทาง ไปตรงพระนอนกับรอยพุทธบาทนะเดี๋ยวเราจะขอดูตรงนี้กันดีกว่า เนี่ย ขออนุญาตนะครับ เขาปิดไปแล้วอ๋อหรือว่าอัญเชิญ ออกไปแล้วหรือเปล่า นะ นะครับ ตรงนี้ก็สวยนะ อ่ะไปดูจุดอื่นกันต่อ ถ้ากล้องผมส่ายหรือสั่นผมขอโทษด้วยนะ เพราะว่าไม้กันสั่นไม่มีนะเพื่อน เสียงกระรอกแล้วแก๊ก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  สวยอยู่นะเพื่อน เนี่ยจะมีแสงเข้าตลอด เดี๋ยวไปดูจุดนี้กัน ชอบอะผมชอบบรรยากาศอะเย็นมากเลยเพื่อน นี่ผมก็ยังไปไม่ถึงพระนอนเลยนะ <laughs> ซึ่งพระนอนก็จะอยู่ตรง ด้านข้างเรานี่ครับ ผมกำลังดื่มด่ำกับธรรมชาตินะเพื่อน โอ้ธรรมชาติสวยมากนะฮะ เดี๋ยวดูตรงศาลานี้ดีกว่าน่าจะมีวิว อะไรสวยๆให้เราได้ชมอีกนะ โอ้ยสวยอะตรงเนี้ย วิวสวยมากเลย เห็นปะเพื่อนเห็นไหม ไปเดี๋ยวเราจะไปดูตรง พระนอนกันนะฮะ ตรงนี้เป็นพระพรหมศาลพระพรหม เรามีผู้มากับเราแล้วเพื่อนๆนะสองสถานี นี่ดูครับเพื่อนๆ ด้านหน้าเราก็จะเป็นพระนอนนะครับผมแล้วก็มีจุดทิ้งขยะนะครับผม ตรงนี้เป็นเหมือนคาเฟ่หรือเปล่าเพราะว่ามีเหมือนที่ให้เราได้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะเพื่อนดูดิ นะ นี่ครับ สามารถนั่งพักได้นะผมว่าก็ค่อนข้างจะเดินทางขึ้นมาง่ายอยู่นะเพราะว่าเด็กหรือ อ่าคนแก่ผมว่าขึ้นมาได้อยู่นะ ทางก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผม นะหนึ่งจุดข้างล่างอยากจะไปมากเลยแต่ว่าอันตรายนะครับผมอยากจะดูตรงหน้าผามากเลยเอาดูท่านี้แหละเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม save ตัวด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเราลงไปตรงพระนอนกันดีกว่าเพื่อน เอาละครับเพื่อนพอเดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะเจอองค์พระนอนองค์ใหญ่ครับอยู่ด้านขวามือเรานี่นะฮะ แสงเข้าแสงเข้าบังแสงกัน นี่ครับ ค่อนข้างสวยเลยล่ะเพื่อนๆเอ้ย นี่ฮะ จุดพระนอนนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีให้เราได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองครับอยู่ ด้านซ้ายมือเรานะครับผมก็จะ แล้วแต่เราจะทำบุญอ๋อมีมีเขียนมีเขียนใส่ตู้ทำบุญครับผมเพราะว่าเหมือนเจ้าหน้าที่ ไม่มีนะจุดนี้นะเพื่อนนะนี่ครับ ไปครับจุดนี้ ต้องถอดรองเท้าขึ้นไปนะครับผม นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บบรรยากาศหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ จะเป็น พระนอนองค์ใหญ่มากนะครับบนเชิงเขานะครับผมเป็น เนี่ยสวยงามมากนะครับ สวยครับเพื่อนสวยมาก เห็นไหมบรรยากาศมีเสียงกระรอกแล้ว กระรอกอยู่น่าจะร้อนเขาแหละเขาเลยมาอยู่ข้างบน หลังจากที่เราไหว้ขอพรอ่ะองค์พระเสร็จนะครับขออนุญาตถ่ายทำคลิปต่อเนื่องเลยนะครับผมซึ่งองค์พระใหญ่มากนะเพื่อนๆนะฮะ ที่อยู่บน เทือกเขานะครับผม เนี่ย สวยมากแล้วก็มีให้เราร่วมทำบุญด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อนๆนะ นะ สวยงามมากเพื่อน เป็นพระปางไสยญาตินะฮะเพื่อนนะ สวยอะ แล้วตรงพอเดินไปอีกหน่อยก็จะปิดทองรอยพุทธบาทพระนอนพระประจำวันเกิดนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นรอย พระพุทธบาทหรือเปล่า เอาละครับเพื่อนๆเราเดินถัดมาจากองค์พระนอนนิดเดียวนะครับเพื่อนนะเราก็จะพบกับรอยพระพุทธบาทนะครับผม แล้วก็พระพุทธโสธรรวมถึงพระสังกัจจายนะครับผมแล้วก็พระปางต่างๆนะครับผมที่ประดิษฐานอยู่หน้าเราตอนนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธโสธรนะครับผมทั้งสามลักษณะนะครับผมแล้วก็มีองค์พระนอนให้เราได้ปิดทองแล้วก็รวมถึงรอยพระพุทธบาทนะครับผมที่อยู่เบื้องหน้าเรานะครับแล้วก็มีพระปางต่างๆแล้วก็พระประจำวันเกิดนะครับที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับรวมถึงพระสังกัจจายนะครับสวยงามมากนะเพื่อนนะจุดนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อขออนุญาตไหว้กราบไหว้รอยพุทธบาทสักครู่นะครับเพื่อนๆนะครับไป ที่สำคัญหน้าองค์พระนอนครับ มีต้นไม้ที่สวยงามมากผมเพิ่งสังเกตนะ นี่ครับ แล้วก็มีเสียงน้องกระรอกนะฮะร้องเป็นระยะระยะนะครับเพื่อนนะ เนี่ย สวยนะเพื่อน ปะดูจุดอื่นกันต่อ ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อน นอกจากขึ้นมาไหว้พระนะ ผมว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอะ ขึ้นมาศึกษา ธรรมชาติได้ด้วยนะเพื่อนๆดูดิ ต้นไม้น้อยใหญ่สวยงามมากนะฮะ เหมือนแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติอีกหนึ่งจุดเลยนะเพื่อนนะ ผมว่านะไหนๆแล้ว เหมือนได้ขึ้นมาไหว้พระ แล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับพันไม้ นี่เพื่อนดิ ทางวัดทำได้สวยมากเลยนะฮะ ดูดิครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไป ตรงจุดนั้นกันนะครับผม อันนี้ ต้นหน่อพระศรีมหาโพธิ์นะครับเพื่อนนะครับนี่ครับเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับผม เนี่ย ที่ทางวัดได้ นำมาปลูกไว้ ที่บนยอดเขานี้นะ นี่ครับสวยงามมากครับ ถัดจนตรงต้นหน่อพระศรีมหาโพธิ์ก็จะพบวิวเขาที่สวยงามอีกหนึ่งจุดนี้ตรงนี้นะครับผมเป็นจุดเช็คอินของ อ่าผู้ที่มาเยือน วัดแห่งนี้นะผม สวยงามมากเพื่อนจุดนี้ เหมือนมาได้ไหว้พระ แล้วก็ได้มา ชมธรรมชาตินะครับผม ที่ทางวัดได้ ทำไว้ได้สวยงามมากนะเพื่อนนะ ดูดิ สวยงามมากนะครับผม ที่นี่ฉะเชิงเทราครับเพื่อนๆ ไปกันเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงวิวจุดเช็คอินนั้นสวยงามมาก จุดนี้เมื่อกี้ที่ผม มายืนถ่ายรูปนะ สวยมากเพื่อน บรรยากาศได้มากเลยครับเพื่อนสวยงามมากนะ เห็นไหม ได้มากเลย เดี๋ยวเราจะเดินเลียบข้างล่างไปดีกว่า ดูต้นไม้ รอยทากเยอะมากเลยอะ ตรงนี้เป็นจุดข้างล่างนะที่เดินไปนะครับ กล้องผมสั่นไหมมันสั่นนะ เมื่อกี้ตกหลุม วิวสวยมากครับเพื่อนๆ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ วัดเก่าเหรอนี่ผมไม่รู้จริงๆ แต่สวยครับเพื่อนๆ มีเสียงอะไรแอบๆ โอ้ ต้นรางผึ้ง นี่ครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ไปทำการไหว้ขอท่านนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำ คลิปนะฮะ นี่ครับ จุดนี้ต้องมีความหมาย นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปหาความหมายเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะ ตรงนี้คืออะไรเขา มีรูปชี้เป็นทางวิ่งเหรอ วิ่งออกกำลังกายเหรอ เนี่ย ป่าไม้สวยงามมากนะ เนี่ย คืออะไรอ่ะ เพื่อนๆ วิ่งออกกำลังกายหรือยังไง ใช่ไหม วิ่งเลาะไปอ่ะ ไปเราลองเดินไปดูสักหน่อยเนาะ หรือเป็นจุดชมวิวหรืออะไรยังไง เหมือนจุด กองสันกองสัน แต่เหมือนไม่มีใครเดินมาเลยนะ เพราะว่าเหมือนมีใยแมงมุมติดหน้าผม นี่ครับ เป็นจุดชมวิวแน่เลยผมว่าเพื่อน ตรงนี้เป็น เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าตากแน่เลยผมว่านะ ยังไงเราก็นั่นเราก็ไปไหว้ขอท่านมาแล้วเนาะ โอ้น่าจะ วิ่งมาราธอนแน่เลยแถวนี้ ไอ้พอข้างหน้า เหมือน ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ที่หลวงพ่อท่านบอกแหละไหนๆเราก็มาแล้วเราต้องไปให้สุด ใบไม้แห้งเยอะมากเลย ผมเริ่มระแวงแล้วตอนนี้ อยู่คุณอยู่ตรงนี้ โอ้ ยังมีให้เราได้ไปอีกนะครับเพื่อนนี่ ทับเสือ บันไดหิน เนินวีเนินสองร้อย เหมือนมีเสียงตัวอะไรเดินเข้ามาใกล้ๆ ป้ายเขียนว่าให้สังเกตป้ายทางกลับดีๆนะฮะ ไปเดี๋ยวขอจุดชมจุดตรงนี้ก่อนตรงนี้เรียกว่าผาแดงนะเพื่อน นี่ครับ อ๋อผาแดงต้องเดินไปอีก ใช่ไหมผาแดงต้องลงไปอีก โอ้แค่นี้ก็สวยแล้ว โอ้เหมือนว่าเดินไปเรื่อยจะเป็น เห็นตัวอะไรวิ่งมาเพื่อนกัน มันเป็นใบไม้แห้งด้วยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นนกหรือเป็นตัวอะไร มันเหมือนเสียงตัวอะไรเดินมาใกล้ๆผมอะเพื่อน เป็นเหมือนเสียงเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆอะเพื่อนเดินมา เนี่ยเพื่อน ตรงผาที่ผมมานั่งเมื่อกี้ เนี่ยมีทางไปได้ต่อนะเพื่อนนะ ไปสุดหน้าผานู่นแหละ ผมได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรมันเดินมาเพื่อนเดี๋ยวนะ กระรอกหรือเปล่า นี่มันอยู่ใกล้ผมมากเลย มันเสียงเหมือนสัตว์ตัวน้อยๆอ่ะ ไม่ใช่เสียงเลื้อยนะเพื่อนมันเสียงเดินนะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแป๊ะมา นกหรือเปล่า เนี่ยตรงทางไปผาแดง ผาแดงเดินไปทางนี้ไงใช่ไหม มันจะมีเสียงเหมือนตัวอะไรเดินอยู่ข้างใน น่าจะนกแหละผมว่า เราก็อยากไปต่อนะเพื่อน ชม ผาหิน ต้องไปอีก แล้วห่างจากผาหินเจ็ดร้อยเมตรจะเป็นทับเสือ บันไดหิน เนินวีเนินสองร้อยเขาน้ำหยดเนินรับแขก เวลาเราจำกัดเพื่อนเราอยากจะไปต่อนะ วันนี้เราก็ได้มาแค่ตรงผาแดงนะฮะ เราอยู่แค่ตรงผาแดงนะวันนี้เพราะว่า เหมือนเวลาเราจำกัดนะเพื่อนเราก็ อยากจะไปอ่ะ หนึ่งจุดสี่ กิโลแต่ตอนนี้มันก็สิบ มันก็เวลาก็ใกล้แล้ว ป่ะ มีโอกาสหน้า เดี๋ยวกลับมาใหม่ ก็หาเพื่อนมาเดินด้วยนะเพื่อน เพราะว่าการที่เราจะเดินป่าเข้าไป เพียงลำพังมันก็อันตรายอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องหาเพื่อนร่วมทริปสักคนหนึ่งนะครับมาเดินป่ากับเรานะ วันนี้เรามาไหว้พระ ชมวิว นะครับ เล็กๆน้อยๆก่อนนะฮะ เดี๋ยว จะมี ตรงเขาชะโงกที่เรา ยังไม่ได้ไปกัน แล้วก็ นี่ที่นี่แหละ นะครับ จุดชมวิวเขาเยอะมากเลยอะ มาครบที่นี่ผมว่า ได้ทั้งมาไหว้พระ นะผมว่าได้ทั้งมาไหว้พระ ชม อ่าเขาเรียกอะไรอะ ชมพืชพันไม้ นะครับชมพืชพันไม้แล้วก็ได้มาเดินป่าด้วยนะผมว่านะ ครบเลยอะ สวยงามมากเพื่อน ดอกไม้สวยด้วย พืชพันไม้เยอะมากเลยเพื่อน ธรรมชาติสุดๆ เสียดายที่เราไม่ได้เดิน ไปที่ ผานั้นเพราะว่าระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็เจ็ดร้อยเมตร ก็รวมๆแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณสามกิโลถ้าเราจะไปสุดผาผาหินสุดท้ายได้นะเพื่อนนะ แต่เวลาเรามันจำกัดนะครับเพื่อนเราก็ ไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะมากราบรอยพุทธบาทแล้วก็พระนอนแล้วก็พิชิตบันไดนะฮะ เราได้ทำสำเร็จแล้ว เดี๋ยวรอบหน้านะเพื่อนนะ เราจะ ไปเดินป่ากันนะเพื่อนนะไป ขากลับที่เราเดิน นั่นแสงนะเราก็จะเห็นเราจะได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นกว่าเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้ค่อนข้างจะย้อนแสงนะเพราะว่า เราเดินขึ้นมาสวนกับ ดวงพระอาทิตย์นะฮะ นี่ครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนราคาตามนี้เลยนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code ได้นะฮะ เพื่อสมทบทุนกับทางวัดนะเพื่อนนะ เย็นมากนะเพื่อน ดูดิเสียงลมฟังเสียงลม ขากลับที่เราเดิน นั่นแสงนะเราก็จะเห็นเราจะได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นกว่าเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้ค่อนข้างจะย้อนแสงนะเพราะว่า เราเดินขึ้นมาสวนกับ ดวงพระอาทิตย์นะฮะ นี่ครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนราคาตามนี้เลยนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code ได้นะฮะ เพื่อสมทบทุนกับทางวัดนะเพื่อนนะ เย็นมากนะเพื่อน ดูดิเสียงลมฟังเสียงลม ตรงนี้เป็นบ่อน้ำผมไม่รู้บ่อน้ำอะไรนะ แต่ว่าสวยอยู่นะครับผมแล้วก็ร่มรื่นด้วยนะฮะทางวัดนะฮะ ไม่ผิดหวังนะครับที่มานะเพื่อนนะ มีทางลงเยอะอยู่และน้ำสวยด้วย แต่ถ้า พระบรมสารีเขาเรียกอะไรพระสารีริกธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุตรงเนี้ยถ้าเสร็จอะผมว่าสวยมากเลยนะเพื่อน เนี่ย ที่กำลังก่อสร้างถ้าเสร็จผมว่าสวยนะ ไป ถ่ายอย่างนี้น่าจะย้อนแสงอยู่แล้วเพราะว่า